ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ชายผู้เห็นภรรยาเป็นหมวกครับ ในตอนที่ตัดสินใจซื้อเล่มนี้ผมเข้าใจว่าเป็น fiction แต่ความจริงแล้วเล่มนี้เป็น non-fiction ครับ หนังสือเล่มนี้เล่าถึงกรณีศึกษาของผู้ป่วยโรคทางสมอง ที่รวบรวมโดยโอลิเวอร์ แซก แพทย์ระบบประสาทและนักเขียน ฉายากวีผู้ทรงเกียรติทางการแพทย์ โดยหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนตามลักษณะเด่นของอาการ ในแต่ละส่วนมีเรื่องราวของคนไข้หลายคนที่น่าสนใจ เช่น กรณีที่นำมาตั้งเป็นชื่อหนังสือเล่มนี้ ชายผู้เห็นภรรยาเป็นหมวก เรื่องนี้ตรงตัวเลยก็คือ ในตอนที่คนไข้คุยกับคุณหมอผู้เขียนเสร็จ เขายื่นมือไปจับหัวภรรยาเพื่อจะนำมาสวมใส่ เพราะเขาเห็นเธอเป็นหมวก ซึ่งอาการของเขาไม่ได้มีแค่นั้น และหนังสือเล่มนี้จะพาไปทำความรู้จักชายคนนี้ว่า เขาใช้ชีวิตร่วมกับโรคทางสมองที่เป็นอยู่อย่างไร ทั้งการติดตามอาการรวมถึงความพยายามในการรักษาของคุณหมอ และยังมีอีกหลายเคสที่น่าสนใจ เช่น คนที่ความทรงจำหยุดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งและจำเรื่องใหม่ได้ไม่เกินหนึ่งนาที หรือหญิงชราที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใช้มือทำอะไรมาก่อนเลย หรือกรณีของหญิงคนหนึ่งที่การรับรู้ในความมีอยู่ของร่างกายของเธอค่อยๆหายไป และหนังสือยังชวนตั้งคำถามเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของคนคนหนึ่งว่า ในวันที่เขาจำอะไรไม่ได้ และไม่มีใครจำเขาได้ ณ ตอนนั้นเขายังมีตัวตนอยู่หรือเปล่า หาคำตอบได้ในชายผู้เห็นภรรยาเป็นหมวกครับ